สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อทั้งเธอ
สบายดี พบกับ LT Vision ครูลาวได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเวียงจันทร์จัดพิธีพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจักรีครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบของการผสมผสานนะครับ ณ ทำเนียบสถานเอกอัครราชทูต โดยนายเจษฎากตเวทิน เอกอัครราชทูต ณ เวียงจันทร์ ท่านดอกเตอร์ดาราวร กิติพันธ์ หัวหน้าห้องการกระทรวงศึกษาธิการสปป.ลาว ท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศรีลินทร ศักดิ์ลอคำ หัวหน้ากรมพัวพันต่างประเทศ กระทรวงศึกษาธิการสปป.ลาว ท่านหัตถกร ดวงดาวงศ์ รักษาการแผนกร่วมมือไทย สปป.ลาว กรมเอเชียแปซิฟิกและแอฟริกากระทรวงการต่างประเทศ สปป.ลาว และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูต รวมถึงครูโรงเรียนมัธยมสมบูรณ์แขวงอุดมไซเข้าร่วมงานผ่านระบบออนไลน์ในครั้งนี้ครับ พิธีดังกล่าวครับ จัดขึ้นควบคู่กับพิธีพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กรุงเทพมหานคร สถานเอกอัครราชทูตไทยในประเทศสมาชิกอาเซียนและติมอร์เลสเต รวมทั้งหมด สิบเอ็ด ประเทศครับ ในโอกาสดังกล่าวครับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเสด็จพระราชดำเนิน พระราชทานรางวัลแบบออนไลน์ ณ วังสระปทุม และทรงพระราชทานพระราชดำรัส เนื่องในพิธี พระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่สี่ และปาฐกถาพิเศษ เนื่องในการประชุมวิชาการระดับภูมิภาค เพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา และครู รวมทั้งทรงมีพระราชปฏิสันถานแบบออนไลน์กับครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีทั้ง สิบเอ็ด ราย นอกจากนี้ครับในพิธีดังกล่าว นายเจษฎากตเวทิน เอกอัครราชทูต ณ เวียงจันทร์ ท่านดอกเตอร์ดาราวร กิติพันธ์ หัวหน้าห้องการกระทรวงศึกษาธิการสปป.ลาว และนางแสงเพชร คูณประเสริฐ ครูรางวัลเจ้าฟ้ามหาจักรี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสปป.ลาว ได้เข้ารับพระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีด้วยครับ นางแสงเพชร คูณประเสริฐ เป็นหัวหน้าวิชาฟิสิกส์โรงเรียนมัธยมสมบูรณ์แขวงอุดมไซ สอนวิชาฟิสิกส์และพัฒนาหลักสูตรการสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และเผยแพร่ให้กับโรงเรียนอีก สิบเอ็ด แห่งที่เมืองไซ รวมทั้งเป็นวิทยากรระดับจังหวัดในวิชาวิทยาศาสตร์ และมีงานเขียนเอกสารทางด้านวิชาการที่เป็นประจักษ์นะครับ ครับสำหรับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกๆสองปีนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติครูผู้สร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตลูกศิษย์และมีคุณประโยชน์ต่อการศึกษาในกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนและติมอร์เลสเตและเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีผู้ทรงปรีชาและทรงมีคุณูปการอย่างยิ่งต่อการศึกษาทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ชม
แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า
ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ
สบายดี